สถานะของเราได้ถูกประกาศไว้ตั้งแต่วรรคที่หนึ่ง ของประโยคที่หนึ่ง ในพระคัมภีร์อัลกุรอานครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ นี่คือคำเฉลยครับ คำที่สื่อความหมายให้เราได้รู้ความจริงว่า แท้ที่จริงแล้ว พวกเรามนุษยชาตินั้น ก็คือผู้แทนพระองค์ ผู้แทนของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรื่องนี้จะเข้าใจง่ายขึ้นนะครับถ้าหากว่าท่านลองหลับตานึกภาพว่าตอนนี้ ได้นั่งอยู่ในที่ประชุมสหประชาชาติ แล้วก็เห็นตัวแทนของราชอาณาจักรแห่งหนึ่งกำลังเดินขึ้นไปบนเวที ทันใดนั้นเองเขาก็กล่าวคำนี้ออกมาครับ ในนามขององค์กษัตริย์ ถ้าเราได้ยินอย่างนี้เราจะรู้ทันทีว่าอ๋อ นี่เขาก็คือ ตัวแทนของ องค์กษัตริย์แห่งราชอาณาจักรนั้นนั่นเอง ฉันใดก็ฉันนั้น การที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ใช้ให้เรากล่าวคำนี้ เป็นคำสั่งใช้นะครับ คำว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเนี่ย เป็นคำที่มุสลิมจะต้องกล่าว จริงๆแล้วมวลมนุษยชาติทุกคนควรจะได้รู้จักและควรจะได้กล่าวคำนี้ ควรจะได้เป็นผู้ศรัทธา และเขาก็จะรู้ว่าเขานั้นเป็นผู้แทนของอัลลอฮ์เป็นผู้แทนของพระเจ้าเพียงหนึ่งเดียวแห่งสากลโลก บนผืนแผ่นดินผืนนี้บนโลกใบนี้ เราเป็นผู้แทนพระองค์ แน่นอนครับเราไม่ใช่สัตว์ หลายเซลล์ ที่บังเอิญ วิวัฒนาการมาจาก ต้นตระกูลของเราซึ่งเป็นสัตว์เซลล์เดียว <laughs> ซึ่งก็บังเอิญอีกเหมือนกัน เกิดมาในน้ำน้ำก็บังเอิญเกิดนะครับ บังเอิญเกิดน้ำหลังจาก โลกมันเย็นลง หลังจากการระเบิดของบิ๊กแบงซึ่งก็บังเอิญอีกเหมือนกัน ไม่มีหลักฐานอะไรเลยนอกจากคำว่าบังเอิญ แล้วก็มีคนเชื่อด้วยนะครับ แล้วก็เราก็มีบรรพบุรุษเป็นลิง ท่านผู้ชมครับนั่นไม่ใช่ความจริง มันเป็นการลวงโลก มันเป็นเรื่องที่ไม่สามารถจะเชื่อถือได้เลยแม้แต่นิดเดียว พระคัมภีร์อัลกุรอานประกาศไว้ชัดเจนว่าเรา เป็นมนุษย์ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่เชื้อโรคไม่ใช่แบคทีเรีย เราเป็นมนุษย์ เราไม่ได้บังเอิญเกิดขึ้นมา เราถูกสร้างด้วยความตั้งใจ ที่จะให้เกิดขึ้นมาบนโลกนี้ เรามีตำแหน่ง เป็นผู้แทนพระองค์ เรามีภารกิจมีหน้าที่มีภารกิจที่จะต้องทำให้ดีที่สุดให้สุดความสามารถเพื่อถวายแด่พระองค์ และเราก็มีโอกาส ที่จะได้รับความโปรดปรานความดีงามและความสำเร็จ อันสูงสุด จากพระองค์ด้วย นี่คือคำตอบว่าเราเป็นใคร และทำไมพระองค์ถึงได้ใส่คุณลักษณะอันเป็นเลิศเหนือกว่าบรรดาสัตว์ทั้งปวงให้กับเราครับท่านผู้ชม